พี่น้องมาฮอดมุมนี้มาฮอดมุมนี้เห็นภูเขาพี่น้องเอ้ย เห็นภูเขาแล้วก็เห็น ถนนที่ยาวไกลพี่น้องโอ้โห อาหา โอ้โหพี่น้องเอ๋ย <laughs> ป่าไม้อะไรกับภูเขาพี่น้องหน้าหนาเป็นภูเขาแล้วเป็นถนนทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเด้พี่น้องเอ๋ยบอกกันเลยว่านี่คือเส้นทางหมายเลข12 <laughs> เป็นไฮไลท์เนาะพี่น้องเนาะเป็นไฮไลท์ของเส้นทางเดี๋ยวไปไกลๆจะเห็นภูเขาและเห็นถนนสองฝากฝั่งสี่เลน สี่ช่องจราจรเนาะพี่น้องเนาะสองฝากฝั่ง บาวโบเองก็จะเก็บภาพบรรยากาศช่วงที่ตัวเองได้ผ่าน แล้วก็ช่วงที่ตัวเองได้ไป <laughs> เดี๋ยวจะเก็บเอาไฮไลท์แล้วก็เส้นทางที่ตัวเองได้ไปเนาะพี่น้องเนาะไฮไลท์คือธรรมชาติเด้พี่น้อง ใส่เข็มขัดกับพี่น้องไฮไลท์คือธรรมชาติบอกเลยว่าธรรมชาติของถนนนี่พี่น้องบอกเลยว่า โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตาบอกเลยว่ามันออนซ่อนอีหลีพี่น้อง ออนซ่อนหลาย ออนซ่อนขนาดเลยขนาดพี่น้อง <laughs> นี่คือเส้นทางหมายเลข 12 นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ที่ว่าแต่มาเห็นและมาสัมผัสแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นจะทีน่าสะทกสะท้านน่าตื่นตกใจน่าสะทึ่ง <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะเป็นความรู้สึกที่ระบายออกมาเมื่อได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าไผกันแล้วแต่ทุกการเดินทางทุกการไปการมาเนาะพี่น้องเนาะจะเห็นภาพบรรยากาศของถนนด้านซ้ายจะเป็นทุ่งนาพี่น้องมีการ หว่านไถนะพี่น้องเนาะ เพื่อจะเฮ็ดฤดูเก็บปลูกฝังแล้วพี่น้องของเขาของชาวไร่ชาวนาป๊าดนี่คือถนนพี่น้องยาวไปเลยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบาวโบจะเก็บเอาช็อตแต่ละช็อตให้พี่น้องเบิ่งในช่วงในการเดินทางของจากจะไปถนนหมายเลข12ของเส้นทางที่จะไปมุกดาหาร สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องสุขุสุขคนพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้บาวโบก็ถือว่านะฮะ ออกจากนะฮะอำเภอกุชินารายณ์พี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ จะมุ่งหน้าไปทาง มุกดาหารพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะมุ่งหน้าไปทาง แถวแถวเรนูนครพี่น้องเอ๋ยนะฮะด้านหน้านี่ก็จะเป็นเส้นทางพี่น้องเส้นทางหมายเลข12พี่น้องเอ๋ย ฝั่งขวามือบาโบจะเป็นถนนตัดใหม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขากลับบาโบจะไปรีวิวเนาะพี่น้องเนาะ ปาด เนี่ยฝั่งขวามือจะเป็นถนนหมายเลข12ใหม่พี่น้องอันนี้เป็นหมายเลข12เก่าบ่แน่ใจเด้อพี่น้อง กาจากอำเภอกุชินารายณ์เนาะพี่น้องเนาะบาโบก็ถือว่าขับรถออกมานะฮะมาตามกับถนนหมายเลข12จะมุ่งหน้าไปทางกาฬสินธุ์พี่น้องเอ้ย <laughs> มุ่งหน้าไป เรนูนครพี่น้องเอ๋ย ว้าว นี่คือถนนพี่น้องนี่คือถนนนะ ถนนของเมืองไทยเนี่ยถนนหมายเลข 12นะครับเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อจากจังหวัดตากพี่น้องเอ๋ย นะฮะแล่นยาวมาจบอยู่ที่มุกดาหาร เอา ลงไปสัมผัสกับบรรยากาศจักหน่อยก่อน ท่านผู้ชมครับหลังจากที่บาโบแล่นรถออกมาพี่น้องจากอำเภอกุชินารายพี่น้องเอ๋ยจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องบนถนนหมายเลข 12 เก่านะเพิ่นมา <laughs> ตอนนี้ที่ว่าบาโบกะออกมาบรรจบกับถนนหมายเลข 12 เพื่อจะมุ่งหน้าไปทาง มุกดาหารพี่น้องนะฮะหรือว่าจะไป แถวแถวเรนูนครเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บาโบอยู่ที่100 กิโลเมตรพี่น้องเอ๋ย มุกดาหารอีก 61 กิโลเมตรนะฮะ อำเภอหนองสูงอีก 17 กิโลเมตรนะฮะ แสดงว่าทางนี้จะไปอำเภอหนองสูงพี่น้องนะฮะ บนถนนหมายเลข 12 พี่น้อง ตอนนี้บาโบอยู่ที่กิโลเมตรที่ 706 พี่น้องฝั่งนู้นจะมุ่งหน้าไปทางมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ส่วนฝั่งนี้จะมุ่งหน้าเข้าไปกาฬสินธุ์พี่น้องนะฮะไปกาฬสินธุ์หรือว่าไปทางหมายเลข 12 ตัดใหม่เดี๋ยวขากลับมาบาโบจะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนะฮะ ก็ถือว่าเส้นทางนี้พี่น้องบาโบเองก็ถือว่า ได้เคยผ่านนะพี่น้องเคยผ่านแต่ว่าบ่ได้เคยผ่านจุดนี้นะเคยผ่านอยู่ตรง ชุมแพ ไปหล่มสักพี่น้องเอ๋ยชุมแพไปพิษณุโลกเนาะ เอาเดี๋ยวบาโบจะรีวิวต่ออีกทีนึงพี่น้อง ถนนหมายเลข 12นะฮะถนนหมายเลข 12 ก็ถือว่า ก็มีจุดเนาะพี่น้องเนาะจุดเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอยู่ที่จังหวัดตากพี่น้องเอ๋ย อยู่ที่จังหวัดตากเนาะพี่น้องเนาะอำเภอแม่สอดนะฮะจังหวัดตากเนี่ย ขนาดถนนต่างจังหวัดเด้พี่น้องนะในพื้นที่กาฬสินธุ์นะส่วนตัวบาโบเองบ่เคยมาจักเถื่อนะฮะเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดมุกดาหารพี่น้องเอ๋ยปาด โอ้ อุ้ยด้านหน้าพี่น้องเป็นเส้นทาง slope ขึ้นภูเขาเด้ เบิ่งจุดนี้เบิ่งมุมนี้ปาดตระการตาอีหลีตระการตาขนาดพี่น้อง เป็นเส้นทางที่เพิ่มความสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะเป็นเส้นทางที่เพิ่นบอกว่านะฮะเชื่อมต่อนะฮะระหว่างนะฮะ ลาวพี่น้องนะฮะ นะพี่น้องนะ โอ้โหเป็นเส้นทางอินโดจีนพี่น้องเอ้ยนะฮะก็ถือว่าบาโบเองก็มีความดีใจหลายๆพี่น้องเลยมาเห็นหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเก็บเอาภาพบรรยากาศที่ ตัวเองได้เห็นนะพี่น้องนะเก็บภาพบรรยากาศที่ตัวเองได้ไปนะฝากตอนไว้นะครั้งหนึ่งในชีวิตว่าตัวเองได้มาเยือนได้มาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะตลอดเส้นทางที่บาโบเคยไปตลอดเส้นทางที่บาโบเคยมามาเยือนอีหลีพี่น้องมาเยือนแท้แน่นอนพี่น้องเอ๋ยอาจจะมีหลายคนถามว่าเอ้ยเจ้าเคยมาบ่คลิปวิดีโอที่เจ้าถ่ายอยู่ทุกอย่างนี่เอามาแต่ไสว่าซั่นนะฮะเป็นคลิปวิดีโอที่ตัวเองได้มาเองได้มาพบพ้อได้มาเห็นได้มาสัมผัสนะฮะจึงกล่าวเอาได้นะจึงกล่าวบอกได้ว่านี่คือเส้นทางของเมืองไทยนะฮะเส้นทางคือความจริงเนาะพี่น้องเนาะยอมรับในความเป็นจริงนะฮะยอมรับในความเป็นจริงเพื่อไปปรับปรุงนะฮะแก้ไขนะเพื่อไปเรียนรู้นะฮะรับชมเพื่อเป็นแนวทางรับชมเพื่อเป็นวิทยาทานเด้อพี่น้องเด้อนะฮะนี่คือเส้นทางที่อุดมไปด้วยธรรมชาติพี่น้องด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยจะมีต้นไม้เขียวงามขจีอีหลีพี่น้องท้องฟ้าถือว่าแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหปานทะเลพี่น้องเอ๋ยสดใสอีหลีโอ้สดใสอ๋อหลอไปพี่น้องเอ๋ยเดินทางไปนำบาวโบต่อเลยกันแล้วกันบาวโบจะเก็บเอาภาพบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะเป็นไฮไลท์เป็นความงามมาฝากตอนทุกท่านกันแล้วกันถ้าจะถ่ายหมดตลอดไปนี่อาจจะเป็นภาพที่บอกว่า คลิปวิดีโอยาวแท้เป็นแน่นอนพี่น้องเอ๋ยก็เลยสิเก็บภาพบางช่วงบางตอนฝากตอนทุกท่านกันแล้วกันกันแล้วกัน บอกเลยเลยว่าเป็นเส้นทางธรรมชาติอีหลีพี่น้องเอ๋ย <laughs> อันนี้บาวโบก็บ่เคยมาเลยพี่น้องเอ๋ยบาวโบก็บ่มีข้อมูลนะฮู้แต่ว่าเป็นเส้นทางหมายเลข12นะเชื่อมต่อจังหวัดตากนะฮะมามุกดาหารเลยพี่น้องเด้อนะฮะเราจะผ่านในหลายจังหวัดพี่น้องนี่คือเส้นทางหมายเลข12นะพี่น้องนะเป็นเส้นทางหมายเลข12ที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดมุกดาหารนะพี่น้องนะ นี่นะเป็นเส้นทางตัดใหม่พี่น้องเอ๋ยในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารนะฮะมันจะมีเส้นทางหนึ่งนะครับเป็นเส้นทางหมายเลข12นะเป็นเส้นทางเดิมพี่น้องเนี่ยอาจจะอ้อมไปอีกพี่น้องแต่ว่าเส้นทางนี้อาจจะเป็นเส้นทางตัดใหม่ที่เพิ่นย่นระยะเวลา ย่นระยะทางหรือว่าระยะเวลาให้ เดินทางหน่อยลงกว่าจากเส้นทางเดิมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องเอ๋ยนะ ท่านใดที่มักหรือว่าท่านใดที่นะ ชื่นชมในการเดินทางหรือว่าธรรมชาติพี่น้องเส้นทางนี้ก็ตอบโจทย์อีกเส้นทางหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปมุกดาหารพี่น้องนะเส้นทางนี้จะไปถึงชายแดนเลยพี่น้องเอ๋ย ชายแดนอยู่ที่มุกดาหารที่จะคือ เชื่อมต่อไปยังฝั่งลาวพี่น้องป๊าดหนทางพี่น้อง <laughs> โอ้ยสลบกันไปสลบกันไปพี่น้องเอ๋ยนะฮะเส้นทางสองฟากฝั่งนะฮะสี่ช่องจราจรพี่น้องเอ๋ยเนี่ยกว้างขวางพี่น้องนะฮะ เส้นทางก็ถือว่าโล่งโจ้งพี่น้องเลี้ยวไปก็ถือว่าบ่มีหยังบดบังสายตาทัศนจรของผู้ขับขี่หรือว่าของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะฮะป๊าดเนาะ <laughs> ท้องฟ้าแจ่มใสอีหลีพี่น้องมื้อนี้โอ้โหท้องฟ้าเป็นใจมองไปบ่เห็นมองไปบ่เห็นหมอกขุ่นนะพี่น้องนะมองไปบ่เห็นหมอกขุ่นมองไปบ่เห็นฝุ่น <laughs> อีก23กิโลเมตรถึงอำเภอคำชะอีเนาะพี่น้องเนาะอาจจะแมนนะฮะเมื่อกี้นี่ประทับใจหลายเส้นทางที่บันทึกไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นเส้นทางเขาขาดป้าเพิ่นตัดเขาเฮ็ดถนนนะพี่น้องเนาะเพิ่นถือว่าสำรวจเส้นทางแล้วก็ตัดผ่านเฮ็ดถนนอย่าง เต็มรูปแบบพี่น้องถือว่าเป็นเส้นทางที่ย่นระยะทางในการเดินทางได้แบบโอเคเลยพี่น้อง <laughs> ปาดมีกล้องนะกล้องบันทึกภาพนะฮะในเรื่องราวของการใส่ความเร็วนะที่ไวพี่น้องเอ้ย เห็นภาพป่าไม้เห็นภาพภูเขาพี่น้องเห็นภาพที่ธรรมชาติสวยงามเนี่ยเส้นทางนี้บอกเลยว่าผ่าน จังหวัดนี้พี่น้องกาฬสินธุ์นะที่ว่าผมว่าด้านหลังหนึ่ง ด้านไกลๆด้านไกลๆว้าวสุดยอดเลยพี่น้อง น้องเอ๋ยก่อนหน้าที่บาวโบเคยไปนะพี่น้องนะเส้นทางหมายเลข12นะพี่น้องเนาะ โอ้โหเป็นเส้นก็ถือว่าเส้นทางหมายเลข12นี่พี่น้องเป็นทางหลวงแผ่นดินพี่น้อง เป็นทางหลวงแผ่นดินนะฮะ เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะเชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือและภาคตะวันออกนะฮะ ภาคเหนือนะฮะพี่น้องเอ๋ยที่ว่า <laughs> และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยสายทางเริ่มต้นอยู่ที่สะพานมิตรภาพพี่น้อง สะพานมิตรภาพไทยพม่านะเป็นเส้นทางที่เริ่มต้นพี่น้องนะฮะอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยพี่น้องด้วยแหละและสิ้นสุดอยู่ที่นะฮะอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะฮะมีระยะทางทั้งหมดรวมๆนะพี่น้องนะ793กิโลเมตรเกือบ794กิโลเมตรนะพี่น้องนะเส้นทางนี้นะพี่น้องนะก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะพี่น้องนะที่นะรัฐบาลคนไทยเป็นกับวางแผนนี่พี่น้องเนะวางแผนให้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางพี่น้องให้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเศรษฐกิจนะฮะเศรษฐกิจ ตะวันออกและตะวันตกพี่น้องที่เชื่อมระหว่างนะฮะ เมาะลำมึงพี่น้องเอ้ยเมาะลำเลิงนะพี่น้องเนาะ <laughs> เมาะลำเลิงประเทศเวียดนามประเทศพม่าพี่น้องและเมืองดานังนะประเทศเวียดนาม นะฮะ ก็เรียกว่าบอทัดกับหมายเลขหนึ่งพี่น้อง เส้นทางนี้นะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าบอกกันเลยว่าเป็นเส้นทาง ที่งามพี่น้องว่าบอกว่างามนะพี่น้องนะ งามแล้วก็มากหลายพี่น้องเอ้ย ถนนเส้นนี้นะพี่น้องนะจะตัดผ่านหลายๆจังหวัดเลยพี่น้องเลยที่ว่าบาโบเคยไปเนาะพี่น้องเนาะ โดยจะตัดผ่านจังหวัดตากสุโขทัยพี่น้องเอ๋ย แล้วก็ พิษณุโลกพี่น้องเอ๋ยเพชรบูรณ์ในเขตพื้นที่ลมสักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหแล้วก็มีอีกหลายๆ จังหวัดเนาะพี่น้องเนาะขอนแก่น แล้วก็ย่างตลาดพี่น้องเอ๋ย ในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโอ้โหเลี้ยวไปไกลๆเลี้ยวไปไกลๆ จะเห็นต้นไม้นะพี่น้องนะ เห็นต้นไม้แล้วก็เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาของพี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็ถือว่าฮอดฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว โอ้ย เดี๋ยวไปไกลๆเห็นแต่เขียวขจีอีหลีพี่น้องสมแล้วที่เป็นเส้นทางธรรมชาติธรรมชาติก็ถือว่า เส้นทางนี้ก็ถือว่า เกือบ796 กิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่เห็นมีปั๊มน้ำมันเลยพี่น้อง <laughs> อาจจะเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ตัดใหม่บ่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่เห็นมีร้านค้าแล้วก็ ปั๊มน้ำมันนะ <laughs> แนะนำท่านใดที่อยากเข้าห้องน้ำต้องเข้ามาทางที่กาฬสินธุ์ก่อนเลยพี่น้องได้ก่อนจังหวัดมุกดาหารก็ยังอีกไกลอยู่เด้ <laughs> พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋าเนี่ยหลังจากที่บาโบแล่นรถลงมาพี่น้องนะฮะด้านล่างก็ถือว่าเป็นภาพธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพต้นไม้ที่บาโบเลี้ยวเห็นไปไกลๆพี่น้องเอ๋ยจะเห็นชาวบ้านเนาะพี่น้องเอ๋ยชาวไร่ชาวนาที่เพิ่นกำลังปักดำอยู่พี่น้องปักดำเข่าอยู่ป้าเป็นภาพธรรมชาติที่บอกกันเลยว่าโดนๆบาโบเสร็จแล้วมาเห็นเด้อพี่น้องนะ โอ้ออนซ่อนหลายพี่น้องออนซ่อนภาพบรรยากาศที่บาโบเก็บมาฝากพี่น้อง เป็นได้พี่น้องเป็นได้เห็นแล้วนะฮะ ออนซ่อนนำบาวโบบ่พี่น้องเอ๋ยบาวโบเองออนซ่อนอยู่ผู้เดียว <laughs> ต้นเขาต้นไฮต้นหน้าพี่น้องเอ๋ย ได้กลิ่นโคลนเนาะพี่น้องเนาะกลิ่นดินเนาะพี่น้องเนาะกลิ่นต้นเขาเอ้าเดี๋ยวบาวโบสิเดินทางไปต่อเลยกันแล้วกันพี่น้องยาวไปยาวไป ถนนหนทางเส้นนี้พี่น้องเต็มไปด้วยทุ่งไร่และทุ่งนาสองฝากฝั่งพี่น้องเอ๋ยบาวโบเองก็เพลิดเพลินนะเพลิดเพลินกับการเดินทางนะฮะ เพลิดเพลินกับธรรมชาตินะฮะบนเส้นทางนี้นะฮะ คุ้มค่าที่พี่น้องคุ้มค่ากับการเดินทางได้มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะมี FC หลายท่านเพิ่นก็แนะนำให้บาวโบว่ามารีวิวแหน่ว่าซั่นนะมารีวิวแหน่ถนนหมายเลข12ว่าซั่นนะ ถนนหมายเลข12ตัดใหม่เพื่อจะไปมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะจากกาฬสินธุ์เนี่ยบาวโบเองออกจากกุชินารายพี่น้องในเขตพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเอ๋ยมุ่งหน้าไปมุกดาหารพี่น้องจะมุ่งหน้าไปเขตพื้นที่ของนะฮะของเรณูนครพี่น้องเอ๋ยเรณูนครนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัด มุกดาหารหรือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดนครพนมเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยฮะเส้นทางยังอีกยาวไกลพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าตลอดเส้นทางนะพี่น้องนะถ้านับจากนะจังหวัดตากนะพี่น้องนะอำเภอแม่สอดมาฮอดพีก็เกือบ794กิโลเมตรนะพี่น้องนะตอนนี้บาวโบก็ถือว่าอยู่ในหลักกิโลเมตรของ700กว่าๆแล้วพี่น้อง700กว่ากิโลเมตรแล้วเนาะพี่น้องเนาะจะมาปลายทางของเส้นทางหมายเลข12อยู่จุดนี้เลยพี่น้องเนาะอยู่จังหวัดมุกดาหารบ่เชื่อก็ลองถามเบิ่งนำบาวโบกันแล้วกันอีก13กิโลเมตรนะฮะจะถึงจังหวัดมุกดาหารอำเภอธาตุพนมอีก62กิโลเมตรครับพี่น้องครับพี่น้องหลังจากที่บาวโบเดินทางมาตั้งแต่ว่าเนี่ยพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่ามุ่งหน้าเข้ามาในเขตพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จุดเริ่มต้นของเส้นนี้ก็ถือว่าอยู่ที่จังหวัดตากพี่น้องฮะอยู่ที่อำเภอแม่สอดเนาะพี่น้องเนาะมาสิ้นสุดอยู่ที่อำเภอเมืองมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะระยะทางทั้งหมดก็คือ794กิโลเมตรโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อบวกลบนะฮะคูณหาร ก็ถือว่าเส้นทางเส้นนี้พี่น้องเอ๋ยเป็นเส้นทางสายเอเชียนะเป็นเส้นทางอินโดจีนเนาะพี่น้องเนาะบ่คิดบ่ฝันเลยว่าบาวโบจะได้มาก่อนนะเคยไปรีวิวแล้วเทื่อนึงพี่น้องอยู่ที่เขตพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นั่นนะถือว่าเป็นเขตพื้นที่ของนะฮะจะตรงไปพี่น้องตรงไปก็ถือว่าไปมุกดาหารนะฮะเลี้ยวขวาไปทางอุบลราชธานีพี่น้องเอ๋ยเลี้ยวซ้ายไปทางนครพนมหรือว่าไปสะหวันนะเขตได้พี่น้องเอ๋ยถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข238เนาะพี่น้องเนาะ238นั่นเองเนี่ยบาวโบจะตรงไปให้สิ้นสุดเนาะให้สุดของถนนหมายเลข12แห่งนี้ว่าจะสิ้นสุดอยู่จุดใดหรือว่าจะเริ่มต้นอยู่จุดใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห เอาไปต่อเลยกันแล้วกัน มาเมืองมุกดาหารแล้วพี่น้องเอ๋ยบาวโบเองก็ถือว่าบ่ได้มีเวลาจะได้ไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเส้นทางที่ตัวเองมานี่คือเส้นทางที่ตัวเองมาเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาในกิโลเมตรที่792นะฮะของถนนหมายเลข12แห่งนี้พี่น้องเอ๋ยนี่คือในตัวเมืองของจังหวัดมุกดาหารพี่น้องเดี๋ยวบาวโบจะไปรีวิวว่าถนน10หมายเลข12นี่สิ้นสุดอยู่จุดใดเนาะพี่น้องเนาะสิ้นสุดอยู่หม่องใดเพราะว่าจากการรีวิวเนาะพี่น้องเนาะจากการบอกกล่าวว่าถนนเส้นนี้มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จังหวัดตากและก็สิ้นสุดอยู่ที่นี่แหละพี่น้องสิ้นสุดอยู่จังหวัดนี่แหละมุกดาหารโอ้มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ๋ยมาแล้วโอ้ย เขาเมืองแล้วพี่น้องเขาเมืองแล้วอีก3 กิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ป๊าดพี่น้องเอ๋ยขนลุกอีกนิดนึงพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าเคยไปรีวิวจุดกลางๆของถนนเนาะพี่น้องเนาะ ในเขตพื้นที่นะฮะชุมแพไปที่หล่มสักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อนี้มาฮอดจุดที่สิ้นสุดเนาะพี่น้องเนาะ ของถนนสายเอเชียพี่น้องเอ๋ย ถนนอินโดจีนแห่งนี้ โอ้นี่พี่น้อง นี่คือจุดตัดนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะ จอดจักหน่อยนึงพี่น้องเพื่อไป เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ๋ย ว้าวนี่แหละคือจุดสิ้นสุดพี่น้องเอ๋ยของ ถนนหมายเลข12พี่น้องเอ๋ยสะหวันนะเขตเลี้ยวซ้ายไปนครพนมตรงไปก็ถือว่าเป็นถนนหมายเลข12ที่จะเป็นจุดสิ้นสุดแล้ว ว้าวพี่น้องเอ๋ย โอ้โหเขามาอยู่ในเมืองพี่น้องคือว่าอยู่ในเมืองเป็นจุดสิ้นสุดของถนนของ ถนนหมายเลข12พี่น้องเอ๋ยนี่คือว่าสิ้นสุดแล้วพี่น้องเอ๋ยแยกนี้พี่น้องเอ๋ยจะไปทางด้านซ้ายไปถนนหมายเลข ด้านซ้ายนี่ไปถนนหมายเลข212เธอจะมุ่งหน้าไปทาง นครพนมหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย ขอเรียนหาหมองจอดจักหน่อยพี่น้อง โอ้ก็ที่จอดไว้แล้วพี่น้องเอ๋ย ฮะเอาเองก็ถือว่ามาสิ้นสุดหรือว่ามารีวิวฮอดตรงนี้แล้วพี่น้องเอ๋ยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมบาวโบเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือภาพในเมืองอำเภอเมืองของจังหวัดมุกดาหารเลยพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจบาวโบพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือเส้นทางหมายเลข12ของประเทศไทยเป็นเส้นทาง เอนโดจีนพี่น้องเอ๋ยเป็นเส้นทาง เอเชีย เดี๋ยวจะไปบันทึกภาพจักหน่อยก่อนก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่พี่น้องด้านขวามือเป็นเส้นทางหมายเลข12พี่น้องที่เป็นจุดสิ้นสุดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับไทยที่จะเดินทางจุดนี้เพื่อจะไปจังหวัดตากเด้อพี่น้องเด้อนะฮะภาพบรรยากาศที่บาโบเก็บมาฝากตามทุกท่านหวังว่าทุกท่านคือสิมักเนาะพี่น้องเนาะคลิปของบาโบเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้เป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางนครพนมได้พี่น้องบาโบจะไปเรณูนครพี่น้องเอ๋ยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสีบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบเนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับ